แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กผลไม้ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับผลไม้วันนี้นะคะ เป็นผลไม้อบแห้งนะคะ ก็จะมีพวกเป็นลูกเกดนะคะ แล้วก็จะมีแคนเบอรี่อบแห้งค่ะ อันนี้ลูกพรุน แล้วก็อินทผลัมนะคะ ทั้งหมดนะคะนำไปหั่นให้เล็กเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำผลไม้อบแห้งทั้งหมดของเรานะคะ ลงไปในหม้อนะคะ เราจะนำไปต้มนั่นเอง เพื่อให้ความหวานมันออกมาแล้วก็ตัวเนื้อของผลไม้มันก็จะนุ่มขึ้นด้วยนะคะ ใช้น้ำในการต้ม1ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็นำไปต้มให้เดือดประมาณสัก 5 นาที แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวลงก่อนนะคะสำหรับถั่ววันนี้นะคะ ก็จะมีถั่วลิสงนะคะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็อัลมอนด์สไลด์แบบบางๆนะคะ ในส่วนของแป้งนะคะ ใช้แป้งเค้ก1ถ้วยตวง แล้วก็แป้งโฮลวีตนะคะ เป็นสาลีโฮลวีต3/4ถ้วยตวง น้ำตาลทรายแดงนะคะ1/3ถ้วยตวงนะคะ เกลือครึ่งช้อนชา เบกกิ้งโซดาอีก1ช้อนชา ผงฟูครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นนะคะก็คนส่วนผสมนะคะที่เป็นของแห้งทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันดีก่อนเนาะ วันนี้นะคะใช้พิมพ์นะคะสำหรับทำเค้กประมาณ1ปอนด์นะคะ ทาน้ำมันนะคะให้ทั่ว จากนั้นก็วางกระดาษไขลงไปนะคะ แล้วก็ทาน้ำมันอีกรอบนึงนะคะ กันติดเนาะเพื่อความชัวร์เวลาเราแกะออกจากพิมพ์มันจะได้แกะง่ายๆนะคะ เราจะไปดูในส่วนของแป้งต่อนะคะ ต่อไปนี้ก็จะเป็นของเหลวแล้วนะคะ ใช้นมจืดนะคะ 2ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่1ฟอง แล้วก็ซาวครีมนะคะ ซื้อมาพอดีมันมีติดตู้เย็นอยู่จะใช้ให้หมดนะคะ ก็ใช้ประมาณสัก ครึ่งถ้วยโยเกิร์ตนะคะ ถ้าใครไม่มีใช้เป็นน้ำมันแทนนะคะ เราจะใช้น้ำมันคาโนล่า2ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครไม่ใส่ซาวครีมก็เพิ่มน้ำมันไปอีกเนาะ สักประมาณอีก2ช้อนโต๊ะนะคะ ก็คนให้เข้ากันก่อนเนาะ จากนั้นนะคะเราจะใส่ส่วนของผลไม้ที่เรานำไปต้มนะคะ แล้วก็เขาเย็นตัวลงแล้วนะคะ เทลงไปทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันก่อนเนาะ พอเข้ากันดีสักนิดนึงแล้วเนาะ เราก็จะใส่เป็นพวกถั่วต่างๆนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆแบบ ทุบให้มันแตกละเอียดกว่านี้หน่อยเนาะ มันจะได้แบบเข้าเนื้อดีนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เวลาตัดแล้วมันจะทำให้แตกนะคะ เนื้อเค้กก็จะแตกไม่สวยเท่าไหร่เนาะ แล้วก็อย่าลืมวอร์มเตาอบนะคะ วอร์มสักประมาณ 20 นาทีนะคะ ใช้ไฟ 170 องศา จากนั้นนะคะ เทส่วนผสมทั้งหมดลงพิมพ์เลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งหน้าด้วยพวกถั่วต่างๆเนาะ ตัวเม็ดมะม่วงหิมพานต์กับถั่วลิสงมันสุกแล้วนะคะ ตัวนี้แต่ว่าอัลมอนด์สไลด์นะคะ ที่เป็นสไลด์แบบบางๆ มันยังไม่สุกแต่ว่าก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ มันสุกง่ายอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ามันบางมากเนาะ เพื่อนๆอย่าลืมกดให้มันเข้าไปในเนื้อของเค้กด้วยนะคะ มันจะได้ไม่หลุดร่วงนะคะ เวลาเราแกะออกจากพิมพ์เนาะ จากนั้นนะคะก็นำเข้าเตาอบเลยค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ใช้อุณหภูมิประมาณ 170 องศาเปิดไฟบนล่างนะคะ เวลา 30 นาทีขึ้นไปเลยนะคะ จนกว่าเค้กของเราจะสุกเนาะ ก็เช็คความสุกด้วยการใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มนะคะ ถ้ามันไม่ติดเนื้อขึ้นมานะคะ เนื้อเค้กไม่ติดไม้จิ้มฟันขึ้นมาก็แสดงว่าเป็นอันสุกแล้วเนาะ เราใช้เวลาในการอบนะคะ ประมาณสัก 1 ชั่วโมงได้เนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหนานะคะ เราก็เลยใช้เวลานาน ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวลงสักหน่อยก่อนเนาะ ค่อยเทออกจากพิมพ์นะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับเค้กผลไม้ของเรา เนื้อมันก็จะแบบไม่ค่อยเกาะกันดีเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นที่ถั่วด้วยนะคะ เพราะว่ามันชิ้นใหญ่ก็เลยแบบทำให้มันไม่ค่อยเกาะกันดี เดี๋ยวเราจะตัดดูด้านในนะคะ ว่าเนื้อเป็นยังไง แทนแทนแทน ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ก็ไม่ค่อยแน่นดีเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยค่ะ ความสวยอาจจะไม่เท่าไหร่นะคะ แต่รสชาติดีมากๆเลยนะ เพราะว่ามันแบบมีหวานแล้วก็เปรี้ยวนิดๆนะคะ จากผลไม้เนาะ แนะนำให้เพื่อนๆเลือกผลไม้ที่มันมีความเปรี้ยวแล้วก็ผสมกับหวานนะคะ มันจะได้อร่อย ถ้าเน้นเปรี้ยวอย่างเดียวเลยเค้กมันก็จะเปรี้ยวแล้วก็ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะคะ จากที่เคยลองทำแล้วเนาะ ช่วงปีใหม่นี้ก็สามารถทำแจกเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงญาติพี่น้องได้เลยนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ที่เฮลตี้ดีต่อสุขภาพนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ
对对。